สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนหน่วยบ้านหลังใหม่แสนสุขกันนะคะ บ้านของเรา บ้านของเราก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของสมาชิกในครอบครัวทุกคน เป็นที่ให้ความรัก ความอดอุ่น ทำให้รู้สึกปลอดภัยจากสิ่งต่างๆ ช่วยป้องกันแสงแดด ป้องกันฝน และยังเป็นสถานที่ที่สมาชิกทุกคนได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ การที่เราจะสร้างบ้านต้องมีส่วนประกอบสำคัญดังนี้นะคะ หนึ่ง เสา เป็นส่วนประกอบแรกที่จะนำมาสร้างบ้าน ต้องมีขนาดพอเหมาะกับบ้าน สอง หลังคา เป็นส่วนประกอบด้านบนของบ้าน เพื่อป้องกันแดด กันฝน มีรูปทรงต่างๆ มีสีสัน วัสดุ มีความแตกต่างกัน สาม ฝาผนัง ใช้สำหรับกั้นขอบเขต หรือแบ่งสัดส่วนภายในบ้านให้ชัดเจน สี่ หน้าต่าง เป็นช่องที่อยู่ที่ฝาผนังของบ้าน สำหรับรับแสงสว่างและให้อากาศถ่ายเท มีบานสำหรับเปิดปิดด้วยค่ะ ห้า ประตู เป็นช่องทางการเดินเข้าออกของบ้าน สามารถเปิดปิดได้ และที่สำคัญนะคะเด็กๆ ส่วนประกอบชิ้นสำคัญทุกชิ้นจะต้องมีความแข็งแรงทนทานเพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่คนที่อาศัยอยู่ในบ้านนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นประเภทของบ้านและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านนะคะ หนึ่ง คอนโดมิเนียม มีลักษณะตึกสูงหลายชั้น เป็นการนำปูนดินทรายมาผสมในการสร้าง สอง บ้านดิน เป็นการนำดินเหนียวมาผสมกับแกลบ เศษหญ้า ฟาง ผสมให้เข้ากัน ปั้นให้เป็นก้อน นำไปตากแดดให้สนิทเลยนะคะ จึงจะสามารถนำมาใช้งานได้ค่ะ สาม บ้านเดี่ยวสองชั้น มีลักษณะสองชั้น รูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นการนำปูน ดินทราย มาผสมในการสร้างค่ะ สี่ บ้านแพ มีโครงสร้างเป็นไม้คล้ายกับเรือนไทย เป็นบ้านที่สามารถลอยอยู่บนน้ำได้ ห้า บ้านทรงไทย เป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยกพื้นสูง โดยเรียกว่าใต้ถุนบ้าน สามารถใช้สอยประโยชน์หรือทำกิจกรรมต่างๆในนั้นได้ มีโครงสร้างเป็นไม้ โดยนำไม้จากต้นไม้ชนิดต่างๆ มาเป็นส่วนประกอบในการสร้างบ้าน หก บ้านฟาง เป็นการนำฟางมาอัดเป็นก้อนให้แน่นๆ แล้วจึงจะสามารถมาเรียงต่อกันเพื่อสร้างบ้านค่ะ ถึงแม้ว่าบ้านทำมาจากวัสดุต่างๆนะคะ แต่บ้านก็ต้องมีความแข็งแรง ทนทาน เพื่อที่จะสามารถป้องกันอันตรายต่างๆ จากภายนอกได้ค่ะ ห้องต่างๆในบ้านของเรา หนึ่ง ห้องรับแขก หรือห้องนั่งเล่น living room เป็นห้องที่ใช้สำหรับนั่งเล่น พักผ่อน ดูทีวี หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ และยังมีไว้สำหรับการรับแขกที่มาเยี่ยมเยียนบ้านของเราด้วยค่ะ จะประกอบไปด้วยโซฟา เก้าอี้ โทรทัศน์ เป็นต้น สอง ห้องครัว kitchen เป็นห้องที่ใช้สำหรับประกอบอาหารต่างๆ ประกอบไปด้วยอุปกรณ์เครื่องครัว เช่น จาน ชาม หม้อ กระทะ เตาอบ ตู้เย็น เป็นต้น สาม ห้องน้ำ bathroom เป็นห้องที่ใช้สำหรับอาบน้ำ ทำธุระส่วนตัวต่างๆ จะประกอบไปด้วยชักโครก อ่างอาบน้ำ อ่างล้างหน้า ฝักบัว เป็นต้น สี่ ห้องนอน bedroom ห้องพักผ่อนในเวลากลางวันและกลางคืน ประกอบไปด้วยเตียงนอนหรือที่นอนเฉยๆก็ได้ บางบ้านอาจจะนอนรวมกัน บางบ้านอาจจะแยกเป็นห้องนอนของคุณพ่อ คุณแม่ หรือของเด็กๆนั่นเองค่ะ ห้า โรงจอดรถ garage ใช้สำหรับจอดรถยนต์ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอการสอนหน่วยบ้านหลังใหม่แสนสุขนะคะทำให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญของบ้าน ประเภทและวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้าน ส่วนประกอบของบ้าน และห้องต่างๆที่อยู่ภายในบ้านของเรานะคะ เด็กๆก็อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย